แซ่บปะ
แซ่บ มาพักเบรกก่อน
เฮาอยู่บ้าน พัฒนา
บ้านพัฒนา
บ้านพัฒนาบ้านยังก็
บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่างอ๋อ บ้านโนนสว่างน่าจะเป็นแขวงสวรรณเขตไปปลายสวรรณเขตแล้วนะครับ ไปปลายแล้วจังน้อยกับสารวันเนี่ยต่อไป กับพักเบรก ตลอดเส้นทางเลยนะครับ กินตลอดมาเจ้ากันเนาะ ใส่ไม่รู้แซ่บตรงไหนดิ
คันบ่กินผัดยักนอนนั่นแหละ
ซื้อไป
นี่
ฉันยังนอนกับจับกินนี่ดิ แซ่บอยู่เอา เดินทางต่อ
ระหว่างการเดินทางมีแต่กินกับกิน
บ้านนี้ก็เงียบๆนะเงียบๆแต่ว่ามีรถใหญ่ๆแล่นกายมันก็คือคืน รถกายไปแล้วก็ เงียบอีกคือเก่าเงียบดี
เนาะตั้งแต่มาเนาะ
เงียบดี
มีแต่ความเงียบ
รถก็บ่ค่อยหลายนะ
มีแต่เฮือนแบบปิดหาแบบเนี้ย
รถเส้นถนนสาย12ลายกว่าเส้นนี้อีก รถเส้นนี้ถือว่าเบาบางอยู่เพราะว่ามันเป็นถนนยาวอะ ไกล เอาละฮะจอดซื้ออีก กินไปสุดทางห่อเดียวลามันจะถือเนี้ย <laughs> หิวนอนนะฮะหิวนอนก็เลยให้เพิ่นเอาซื้อขนมติดไว้ซื้อน้ำติดไว้ บ่ได้ อันนอนเอารถยนต์มาเพิ่นได้นอน บัดมอเตอร์ไซค์มา เสามอเตอร์ไซค์มาเฮาก็สิแล้วห้ามนอนนะให้เบิ่งบรรยากาศเก็บบรรยากาศจะ เป็นประมาณนี้ฮะจอดไปจนสุดทางเลย
นาปง เหล่าขาวเมืองคง ปิ้งไก่นาปง
หิววะ
หิวปะล่ะ
แล้วแต่เจ้าเอา
กินปิ้งน้อยก็ได้กินซิมมึงเนาะ เอาแบบปิ้งน้อยสุดแล้วมาซิมมึงไม่อยากรู้ว่ารสชาติของปิ้งไก่นาปงเป็นไง
ร้านไหนเนาะ
ร้านน่ะร้านน้อย
บอก
แม่เห็น
ลงไปเบิ่ง
ปิ้งน้อยๆ
อันนี้ทางไปสารวันซ้าย
อ๋อ ทางไปสารวัน โอเค
ยามรถสองแถวมาจอดปิ้งไก่เขาก็
มาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮากลับมาฮอด บ้านนาปงเนาะ บ้านนาปงปิ้งไก่ กะเฮาก็อยู่ในแขวงสาละวันทุกคนก็ออกมาจาก แขวงสะหวันนะเขตไปที่ร้อยทุกคน สมัยดี เอาปิ้งไก่ ที่น้อยที่สุด <laughs> เพราะว่าอยากชิมมึงตัวนี้ได้บ่ สุกทันบ่ เพราะว่าคันมันใหญ่แล้วกินบ่หมด <laughs> เลยเอาปิ้งนี่ก็ได้ปิ้งนี่ก็ได้ เดี๋ยวเอาปิ้งหนึ่งเด้อ เอาแต่ไก่ แต่ว่าอุ่นให้หน่อยได้บ่อุ่นไก่หน่อยนึง เลย <laughs> อยากซิมเบิ่ง <laughs> เพราะว่ามาตามทางกินหลายแล้ว <laughs> ก็เลยอยากซิม ปิ้งไก่เบิ่ง นี่ทุกคนมีไซส์น้อยไซส์ใหญ่ฮะ
มาแต่ไทย
มาแต่ คำม่วน <laughs> เอาดิเอาตัวน้อย มีทุกไซส์เลยทุกคน
สำหรับผัก
เนาะ มีปิ้งไก่มีเหล้าขาว ว่ามีเหล้าหมองยาว เหล้า ขาวเมืองโขง นะ
ซิมเบิ้ง
ซิมเมือง
ใช้ตัวได้
ตัวนี้เลย ฮะ
เฮามาฮอดแล้วเฮามาฮอด แขวงสารวันนะฮะแขวงสารวันนี่กะ มี เพื่อมันอย่างก็คือคำขวัญนะไก่ย่างหน้าโป่งเหล้าขาวเมืองคง มะพร้าวหน้าไส้ลำวงสารวัน ก็จะเป็นลำวงสารวันอันนี้เฮากับมาฮอดแล้วบ้านนาปงนี่ก็คือเป็นสถานที่ว่าผมมาพักรถ
เนาะ
ไกลไปไกลมากก้อนไปปากเซ่ก้อนขึ้นไปสวรรณเขตเขาจะมาพักรถอยู่นี้แล้วบัดนี้ เรื่องของเรื่องที่มีไก่แซ่บนะเพราะว่าแถวนี้ตะกี้เขาอันนั้นนะ เขาเอ็ดกับแกมเอ็ดไก่เอ็ดกับแกมเอ็ดกับแกมผัดรถขี่มาจอดผัดโอ้อยากกินเด้ไก่คือหอมแท้ผัดมากินผัดแซ่บ คือมีคนมาขอดูแท้ผัดว่าอัน กำลังนั่งกินเหล้าก็อยู่กับโอ้คือมีไอเดียว่าให้เมียเอ็ดไก่ขายหลังจากนั้นมาไก่มองนี้ก็เลยแซ่บมีสูตรเด็ดเลย
สูตรเด็ด
เอาลองชิมเบิ่ง อันนี้ก็สาวสารวัน สาวอยู่บ่
ยังสาวยังสาว
สาว โอ้โห นี่มันปิ้งไก่นะเนี่ย เห็นว่ารถจะมาจอดเดี๋ยวจังไหนถ้าเบิ้งเอา แซ่บตัวนี่
แต่เนาะ
ปิ้งเท่าไหร่เนี่ย
บรู้30,000 30,000ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ชิมแล้วทุกคน มาชิมไก่มั้งเนาะ ยินแต่เขาว่าแซ่บแซ่บเดี๋ยวมาชิมมันว่าแซ่บก่อน โอ้ นะ
เป็นไง
ไม่ได้อวยนะ ความจริงแซ่บอยู่ แซ่บเลยอ่ะ มันนุ่มอ่ะมันนุ่มแล้ว แซ่บเนาะ เจอมักขึ้นอ่ะ
เอาพักเบรก
ใช่แล้ว
โอ้
<laughs> กินแต่ไก่
เข้าขายยังไงเข้า
10,000 กีบ
เออเอาเข้ามา ฮะ โอ้เอาอุดหนุนกัน ซื้อละ
ซื้อกัน
เอาซื้อซอยกัน
ซื้อ
ซื้อซอยกัน
ขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขายดีบ่
บ่ดีปานใด
บ่ดีปานใดเนาะ
โดย ดีปานใด ขอบใจเด้อ
บ่เบิดเก็บไปกินตอนแรกก็ได้ ใส่ล่ะ
เสียไม่จัก แซ่บเลยเหรอ เค็มๆนัวๆแล้ว
พอดี
ก่อนมันก็ นุ่ม
พอดี เดี๋ยวมัน
ตลาดเมืองคงเซโดนเนาะ
เมืองคง วนไปเบิ่งไปจักหน่อย
ตลาดใหญ่เนาะ จะขายเครื่องของเต็มเลยทางเนาะ
สบายดี
สบายดี
โดย
ป้าเนาะใหญ่เนาะ
ใหญ่ปะ
แม่นใหญ่อยู่ได้ล่ะ
โอ้วนหา
ถือว่าใหญ่เลย
อันนี้ก็จะ ของขายเยอะ
เนาะมันอยู่ในกินหลายเนาะ ผักมีสีส้ม แต่ว่าขี้ตมก็หลายคือกัน ไป
ป่าเอาขี่มอไซค์เลาะเบิ่งเด้อ
ขับรถเลาะลิ้น <laughs> สบายดี
เพราะว่าเฮาต้องเข้าปากเซก่อน ก่อน
แม่น
มืดแล้ว
เป็นเมืองคงเซโดนทุกคน ตลาดก็ตั้งอยู่ใจกลาง วงเวียน เสื้อผ้า ทางนี้ก็ได้
ขายเสื้อขายผ้า
ป้า อึ๊บอึ๊บ
เจ้าจะเอาอย่างนี้บ่ โอ้ยมันคือโดดจังสี
เนาะมาเอาดีกว่า ทางมันเป็นสไลเดอร์เนาะมีขี้ตกขี้ตมเต็ม
ทางเป็น เนิน
คือมาตันทางตลาดมาที่นี่ อีกอ้า สบายดี สบายดี
สบายดี ทักทายดีได้
เนาะ
ทักทายเขาดีอยู่อ้าวโอเคนี่คือตลาดเมืองคงเซโดน ตลาดใหญ่บ่ปะ
ใหญ่เลย ใหญ่เนาะกว้างพร้อม
แต่เขายังแยกตอนแรกนะ แต่แรกเรียบร้อยเลยนะตีลังกาสามตลบลบ3 บาท
อย่าเจียกเด้ออย่าสแลกเด้อ
การไปเลย
ทาง
สั่งสกีการไปเลยอ้าวกินดม
ขันมาไวกว่านี้ก็จะ คึกคืนแน่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เขาก็เลยปิดทุกคนประมาณนี้ตลาดคงเซโดนก็ได้ ไปออกมาทางนอกแล้ว
เอาด้านหน้านี่ก็มีผักผลไม้ขาย
เนาะขนม เต็มเลย
คุณเอามาอื้อหน่อยบ้าใหญ่ มาอื้อมาอื้อ
มาอึ อืม มาอึ
อื้อ
โอ้ มาอึซาลี่ <laughs> อ่ะ
ไปเอาไป เดินทางต่อ
ไป let's go
<laughs>
<laughs>
เรื่องโคกเสียโดด
อันนั้นคงสิโดนไปนะพูดนี่แม่นเหรอ
เครื่องเสียโดดต้องเข้าไปข้างใน
อ๋อ
เข้าไปเบื้องกะเป็นหมู่บ้านเข้ากับยังได้วนก็
อืม เนาะ
เข้าไปอยู่บ่
อ่ะ โอกาสหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็คือค่ำแล้ว
ทำละ
แม่นมีโอกาสได้เข้าไปก็
นี่แหละคงเสียโดนก็อยู่นี่แหละก็เส้นนี่แหละ
แล้วจึงไปเนาะ
อันนี้ก็ในเมืองคือกัน
โอเคเนาะใจกลางเมืองเลยนี่เมืองคงสิโดนเลย
ข้างในเป็นต้องอยู่
อืมเป็นบางอยู่
เป็นจุดค้าขาย
อืม อ่ะ เดินทาง
เป็นทางมาก
เข้าสู่เมืองปากเซ่ทุกคน ขายยังนี่ ฮ่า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  โอ้มีหอยมี
โอ้ไข่หอยไข่ปลา
ขายหอยไฟฟ้า
โอ้ต้องปิดไว้เนาะเพราะฉะนั้นมันโดดหนี
อ๋อ อ๋อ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 อะไร
โอ้ปิดเมียปิด
<laughs> พี่ไปพี่ไปอ๋อเข้าใจ ป้าเห็ดอย่างกันเนาะนะ เออ มันอยู่ในกี่หลานเนาะ ตลาดแคมทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองปากเซ มาฮอดแล้วนครปากเซแขวงจำปาสักโอ้ขัวข้าม น้ำโดด ป้า มีสองฝั่งเนาะ
อ๋อน้ำโขงเนี่ย
โอ้น้ำโขงมาทางผลอ๋อทุกคนน้ำโขง อันนี้น้ำโดน
โดด
ข้างนอก คักเลย มีสองฝั่งของฝั่งพุทธกับฝั่งพี
ออกก็เลยเอิ้น ว่าปากเซ
อ๋อปากเซ
เซโดน
ไกลกับเซนี่เอง
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงเดี๋ยวพาไปเก็บบรรยากาศ
เนาะ อ๋อ
แม่น้ำโขง
หอรักเมืองปากเซ
นี่หลักเมืองปากเซ
มีหอรักเมืองหอสัตว์ งามเลย เมืองเขาใหญ่เนาะ
เราจะเจอตึกเก่าตึกเก่า
ใหญ่ใหญ่ อืม
ตึกเก่า
แม่นแม่น
ตึกเก่า
เนาะตึกเก่าเนาะ ตึกแบบ ป้าแคมโขงเนาะ
วัดภูสอง
อู้ คนหลายแฮง เขาพากันมาออกกำลังกายมาลิ่นเนาะ เป็นสวนสาธารณะเลย
เดี๋ยวไปแล้วพี่
โอเค
เป็นสวนสาธารณะ
แม่น
ตะกี้ขี่รถขึ้นเลย
เนาะเดี๋ยวนี้ก็เจ้าห้ามขึ้นแล้วนี่ก็เจ้าเอาอันนี้ดินนี่มาคั่นไว้ละ ส่วนทางนั้นพุ้นก็จะเป็น วัดภูสะเหลาเนาะ ป้าทุกคน
พระองค์ใหญ่เนี่ย
พระองค์ใหญ่เลยคุณนะเหลือทั้งงานอยู่ทางนั้นพุ้นเนาะ นี่ พาไปเลยทุกคน ป้าทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนบึกบรรยากาศริมโขงเนาะ ทางพุ้นก็จะเป็นประเทศลาวคือกันบ่แม่นประเทศไทยทุกคน ลาวคือกันเนาะนี่ ป้า ก็คือแบบ แม่น้ำโขงแบบผ่ากลางเลยทางพุ้นก็จะเป็นลาวคือกันเนาะ โอ้จะมีขัวข้ามทางนั้นนะเอาแล้วพวกกับข้างเนาะ เห็นวิวแบบภูเขา แล้วก็จะมีภูเขาไฟนะทุกคนอยู่ทางนั้นพุ่น นี่ อยู่นครปากเซก็จะมีภูเขาไฟคือกัน
ภูเขาซื้อได้แล้วเว้ยภูเขาไฟ
เมื่อมีเลย
มีแต่มันอยู่นี้อยู่
เขามี โอ้อ๋ออยู่พุ่นบ่เขาว่าตัวนี้น่าจะไม่
ข้างหลัง
<laughs> คือภูเขาไฟเลย <laughs> แหลมเนาะ
อันนี้มันแหลม
ทางเทิงค่ะใครเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเนาะโอกาสหน้าก่อนทุกคนมือใหม่ก่อนเนาะ บรรยากาศค่ะแฮะ ทางลุ่มก็จะเป็นชาวประมง หาปลา
วัดภูสะเหลา
วัดภูสะเหลา
เดี๋ยวมื้ออื่นพาขึ้นไป
โอเค
มื้อนี้จุดตรงนี้คือจุด ออกกำลังกายจ
แม่นุ
ดมาเสพบรรยากาศสูดอากาศจากน้ำโขงน้ำโขงกับปริมาณหลาย
แม่น เนาะ
มาแลนออกกำลังกายอยู่นี่ บางคนเขาเลือกที่จะแลน อยู่สะพาน
อ๋อสะพานเหรอครับ
อยู่สะพานด้วยกันข้ามไปกับภูสะเหลามีทางขึ้นมีทางย้าง
เนาะ อ
จะย้างก็ได้เลือกที่จะย้างก็ได้หรือว่าเลือกที่จะขี่รถอ้อมขึ้นไปข้างเทิงก็ได้
ืม อืม
วัดภูสะเหลานะฮะ
สะเหลา
ตรงนี้ก็แลนออกพุ่นเลยช่องเม็กอุบลราชธานี
อ๋อบ่อุบลเลยนะพุ่นนะ ป้าค่ะแท้
แลนออกไปนี้ประมาณ 30-40 โลพุ่นละฮอดอุบล
ปอ อ๋อไกลๆนั่นสัน
40 โล
อุบลเลย
ฮอดอุบลราชธานี
อืม
กับเบื้องบรรยากาศเอานะฮะ
แม่น ประมาณนี้ทุกคนในส่วนเฮาก็มาฮอดแล้วจ้ะ นครปากเซจำปาสักทุกคน เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศเนาะ พุ่นนะถ้าพุ่นก็ลิ้นว่าวพร้อม บรรยากาศดีแฮงทุกคน นี่แหละคือนครปากเซจำปาสัก